สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับบวบค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเงินรายได้นะคะ ที่เราจะได้รับจากแอป Youpik ว่าเราเนี่ยจะได้ยังไง ได้ตอนไหน เขาจะโอนเงินเข้าให้เรายังไง และเราต้องเพิ่มบัญชีในแอป Youpik ยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูและไปทำพร้อมกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่หน้าแอป Youpik แล้วนะคะ จากนั้นคลิกไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ Youpiker ในหน้านี้จะแสดงรายละเอียดนะคะ เวลาที่เราขายสินค้าได้ ยอดคำสั่งซื้อแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นจะขึ้นในหน้านี้ค่ะ และจะแสดงเป็นวันต่อวันเท่านั้นนะคะ เมื่อเที่ยงคืนปุ๊บ เขาก็จะตัดยอดและเริ่มนับศูนย์ใหม่ทันทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเพิ่มบัญชีกัน คลิกไปที่รายได้โดยประมาณได้เลยนะคะ ในหน้านี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ ในการโอนเงิน เดี๋ยวเราคลิกเพิ่มเลยนะคะ ในส่วนแรกจะเป็นการใส่ชื่อบัญชีค่ะ โดยเราจะใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ไม่ใส่ภาษาไทย ถ้าใครนะคะไม่ทราบสามารถดูได้ที่หน้า Book Bank นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ต่อมาเลขบัญชีใส่ไปได้เลยนะคะ และในการเลือกธนาคาร ชื่อธนาคารจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆว่ามีธนาคารอะไรบ้าง ในส่วนแรกนะคะ บางกอกแบงก์คือธนาคารกรุงเทพค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ Bank of อยุธยา คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ Government Saving Bank คือธนาคารออมสินค่ะ จากนั้น Islamic Bank ธนาคารอิสลาม และเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ธนาคารกสิกรค่ะ และก็ธนาคารเกียรตินาคิน จากนั้นธนาคารกรุงไทยนะคะ และลงมานะคะ เราก็จะเจอกับธนาคารสยามคอมเมอร์เชียลแบงค์ค่ะ SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ และลงมาอีกนะคะ ก็จะเจอกับธนาคารธนชาตค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เลื่อนลงมายาวๆเลยนะคะ จะเจอกับธนาคาร TMB หรือว่าธนาคารทหารไทย และอันสุดท้ายคือธนาคาร UOB นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราก็ทำการเลือกธนาคารได้เลยนะคะ โดยธนาคารของเรานะคะ จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เราก็กดเลือกแล้วก็ confirm ได้เลยนะคะ รายละเอียดนะคะ ข้อมูลธนาคารก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะ เลขบัตรประชาชนเราสามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีขีดใดๆทั้งสิ้นค่ะ และในส่วนของที่อยู่เขาก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ และเดี๋ยวเรามาดูในเลขบัตรประชาชนในส่วนนี้กัน เขาจะให้เรานะคะใส่รูปบัตรประชาชนของเรา ถ้าใครนะคะยังไม่มีรูปสามารถที่จะกด take picture นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ทันทีเลย หรือถ้าใครมีรูปแล้วก็สามารถเลือกได้จากอัลบั้มได้เลยค่ะ และเมื่อใส่รูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคาร ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เราเนี่ยนำรูปหน้าบุ๊กแบงก์ของธนาคารเรานะคะนำมาใส่ไว้ และเมื่อเรานะคะใส่ข้อมูลใส่รูปครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันนะคะเสร็จสิ้นสำเร็จเสร็จสิ้นและในการที่เราเพิ่มบัญชีธนาคาร แล้วก็รอรับเงินค่าคอมมิชชั่นได้เลยค่ะ โดยปกตินะคะทางแอปจะทำการโอนเงินค่าคอมเนี่ยให้กับเราในทุกๆวันพุธ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราขายของได้วันจันทร์อังคารและวันพุธเนี่ยเราจะได้รับเงินทันทีนะคะ ในส่วนของเงินค่าคอมมิชชั่นจะมีระยะเวลาในการดำเนินการ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนนั้นกันเลยค่ะ นับจากวันที่ลูกค้าได้รับของเรียบร้อยแล้วนะคะ นับไปอีก 7 วัน ในช่วงเวลานี้คือให้ลูกค้านะคะ ตัดสินใจว่าจะมีการคืนสินค้าไหม ถ้าใน 7 วันนี้ลูกค้าคืนสินค้า เราก็จะไม่ได้รับเงินค่าคอมในส่วนนี้ แต่ถ้าครบ 7 วันแล้วลูกค้าไม่มีการคืนสินค้านะคะ เราจะได้รับการยืนยันว่าจะได้รับเงินค่าคอมในส่วนนั้นแน่นอนค่ะ และหลังจากนั้นอีก 5-7 วันทางแอปก็จะทำการโอนเงินค่าคอมนะคะ ให้กับเรานั่นเองค่ะ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะ นับจากวันที่ลูกค้าได้รับของเรียบร้อยแล้ว นับไปอีก 7-14 วันนะคะ โดยประมาณเราก็จะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นโอนเข้าบัญชีแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ และในส่วนนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่มบัญชีเรียบร้อยแล้ว ขายสินค้าได้แล้วนะคะ ก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้ง่ายๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ